สวัดีพี่น้องวันนี้พ่อพงศ์มายู่นครกร้อเียงก็บร่มเครื่องอรเปล่ารุ่ลเครื่องะ้กลังที่ลงกลังที่ไปใส่เครื่องใส่ของต่อไปอัตืมาด้วเช่มาให้กรมกรอของเจ้าลงให้เพื่อปัดชีดให้เจ้าก็จะกลงให้ด่วนอาก็ลงให้หลากาสำเร็จเรื่องการควบงมเราต้องได้ไสต่อ หลังจากลงเครื่องแล้วพราคงจกลับลกลับขึ้นไปหาสั่งตัวที่ว่าที่ใส่ของวันตะปุน กับพ่อพงกับอาชีพเบาได้ลงคลิปเป็นต่อเนื่องกันไปแต่มีเพราะว่าพ่อพงศ์คือว่าเราไปคนเดียวเขาที่ค่ายคลิปได้ดดดก,ก,ดก,ไดกับมันขับรถแทกเหมันกับที่โบโบสะดวกนะพี่น้องแต่ว่าพ่อพงก์แมีอาเจียนจับกล้องอยู่เราอยู่ในหน้ารถติ้วแต่ว่ามันจะยักสั้นยักนัก้นสันส้นๆได้น้อยหนึ่งไม่ได้ก็ขอโทษกอให้ ก็ถือว่าควบคุมกข่เฮ็ดเฮ็ดดีซ้ำซ้ำที่เฮ็ดได้แหล่งของยังถือขั้นดีจะเบิ่งกันไปเป็นอจะได้เงนเบิ่งกันไปติดตามกันไปหลายล่าคลิปรายการมันช่มีหลายลายบ้านหลายขั้นตอนที่ต้องคุมเดินทางแ่ที่อัปเดตไปเป็นระยะระยะ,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 ะทางไปนะพี่น้องมันมันก็ที่กได้เก็บได้ทุกข,ข้อมูลทุกเวลารอะ แต่ว่ามันกตสิ้นสุดาสิท้ายอัเปเดตไปบางซวงบางตอนยูเนี้ก็เป็นเส้นทางทีผมคต้องไปใช้กันเพราะพวงลงเครื่องลงอยูข้างดงนาส้มได้เป็นอะครแต่วนะ่วาปนใส่ใส่ใส่เครื่องใส่กล่องไปอัตมือมันที่คนรับฝากทางกันเลย คนลักคนลักคนลัสซ้นเมื่อขึ้นเลยมัวเมื่อข่ายเมืองึ้ทุกคนต้องแรนรถกลับขึ้นมาตอนนี้รถกติดไฟแดงพี่น้องเลยรถไฟแดงตางนมีไสอยู่เส้นทางหลวงโดกเส้นทางมหาวิายทยาลัยหลวงโดกก็ไปทางคิวสายไตทุกคนกำลังเดินทางที่ไปใส่เครื่องเลยแต่ว่ามันกติดรถติดไฟแดงอยู่ สัตว์สวรรค์ักเต็มใส่ไปกไดก็เบิงต,ติดตามิอตามเถว่าสิได้ลงคิปกะยาแต่ว่าน้อยคลิปก็ขอให้เบิงกันติดตามครัรลค์กดติดตามมกเธอมาเป็นเป็นคนค อันสุขนะสำหรับพรพนะพองค์เรพี่น้องเลยเมีคนเบิ้งคนยักษูจักชีวิตการป็นยู่ของพระพองค์พรเป็นตนะยังคือว่าดีใจละมีคนเบิ้ง,ห,ง,งหลายคนเบิ้ง,คน,งคนติดตามบรได้บางคาดบังกันลายนะพระพุองค์นะคาดบังว่าแต่ว่ามีคนทักคนแพงคนเบิ้งคนติดตามพอได้มีความสุขในการดำาริชีวิตในการเดินทางว่าพาระพองค์กับ ไป,ไปคนเดียวไม่หรอกกลางเงากันเลยวะ่ะแต่ยักมีเอฟซี FC, ผมมีคนที่มาเลือดมาคอมเมนต์แ้วกดไลค์กดแชร์ให้นะเป็นกำลัง,ลลงใจนะนะก็รที่ว่าโอเคแต่เื่องห่วงกับไรคิดว่าไข่กอนคิดว่างแค่ว่ามีคนฮักคนแรงคนติดตามคนไลค์กดแชร์นัโอเคแล้วตัวนี้กะจุดซีเน่ก ไฟแดงเอิ้นมาไฟแดงลงดกก็ได้เลยว่าไฟแดงตัวที่ว่าเข้าเมืองระหว่างสายไต้มาเดทผักใต้ต้องมาผ่านไฟแดงนี่เข้านครหลวงจะเป็นซี่เงี้ยเข้าไปทางในก็เป็นถนนทาเดือแล้วก็ไปหาทางเ,เข้าทางในก็เป็นประตูไสนเนะไปตุงไปทางทางเ<า>ชลโลเจปีก็เป็นไปไป,ไปทางทาเดือย ขาเดือดอนนูนประตูไสเลยเขาซื er. hey, ้อประตูไสในเมืองเลยประตูไสเปรยมริดมาเที่ยวมาเลยมาฮอตซี่แยบต์เนี่ไปตรงซื้อเลยผมต้องเลี้ยวควาเรียวใสไี่เจอประตูไสเลยอนุสาวรีย์ไสนะพี่น้องไม่เลยไอรุ่มไอร่มอร์บอนขึ้แข่งหัวหน้าด้เสือข่าหัวหนาได้เหรอฮะหัวนาคนรอดแล้วเสื้อขาวนี่ ขาองนคน้าเปานยังบนมีมีคนนี้นะฮหนด้าคนนี้ใคสนใจนะตอนนี้ก็พ่อพ่องกับกำลังเอารถใส่เครื่องขึ้นเขื่อนระืาณนี้หมาในงานที่พ่อปงเอเครื่องมาใส่ อึดอักปุ๊บเลยลเราเคลื่อนไปขวไปาไปละบรรยากาศร,รอบๆงาน เป็นลูกค้าประจำพระพงษ์เลยน้องเลยพระพงษ์เงงพ,พื่อนมีเียงานก็ต้องโทรหาพระพงษ์ก่อนถ้าพาระพง,พงษ์หมทัดพระพงษ์ก็ให้รถคนฮักแพะมูคูไปแทนหลังจากพระพงษ์ใส่เครื่องแล้ดาวพระพงษ์ก็ได้ลงวัตะุปืนนะ้อเนี่ยเครื่องพระพงษ์ใส่นะประมาณนี้ nói, không nói. theo không nào đi theo bên nhạc cát theo kiểu sạch đi múc xảy tay không có rồi ấy. คือน้าก็เกียมเข้าไปไหรอ่อีกแล้วบรรยากราฟเดี๋ยวคิวรถสใส่ไต้ลอดห้ามูลฟ้าเครื่องเป็นอ่ะไงคือฟ้าเครื่องเมื่อฟ้าเครื่อง แก่นคนเอาเลืองมาฝากน้อยหนึ่งเงินแบบไปไหว้ทายยู่นี่เงินจะเลยมาทายยู่นี่ยังเบ่เห็นมาป่ะนี่แล้วเช็คเพิ่นเจ้าอย่างมาฝากก็ยังเบล์มาหัวป่ะนี้เพึ่งกะมีแต่รอบ้างแต่มาจะน้อยกับอ้อกเมืองอะไรประมาณก็จ้าขายมักใหม่มากเกี้ยง แ่างเวลารอพระพงก็เจะไปหาซอน้ำดื่มยางน้ำไปกินน้ำทาาแล้วเขาเดินทางไกลต้องเตรียมของเพื่อน้ำดื่มเพื่ออาหารการกินยางอาหานขาบริษัทโคลาออมคุณใด มาหาซื้อน้ำกอนนี่ละหันขาเราปงกับซิ่้ทำด้มดเส้นเนาะสอบเกิบอย่างจัง อันน้นมันคิวรถสายท้ทุกมอไม่นำของในย่ายตอนนี้ที่ระหว่างกำลังรอของที่จะมาฝากมีแต่รถขายมั่งไหมเราพึงจะซื้อแล้วมั่งไหมก็ไเลย กับมาหารถละพี่น้องเลยน้องท่าเต้ขอบฟากอย่างเดียวบันถ้าขอว้ามาังไยด้กยจะไปเลยคลิปนี้เพราะพงอยูเใช่ไหม โจ้เพียงพีน่น้ก่อนพี่น้องพูดาลงไปตะปืนหล่านี้อัพเด,ดให้เรื่องตามเส้นทางบริเวาฮอตบางกีวัลงเครื่องอ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมวง,ง,งัส่งเลเด้อบ๊ายบาย